ไปย่าจะพาไปตัดกล้วย ย่ามาจะป่าพริกเมื่อกี้กล้วยสุกเต็มเครือเลยโอ้โหนกที่กินเนี่ย ทำเอาอ่ะเนี่ยดูจ้ะ เกี้ยอย่างใหญ่เลยสุกเต็มเลยทำเอาเด้อ ไม่ชอดด้วยนะโอ้นั่นชอด
เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนเถอะ
หืม
ถอดปลั๊กก่อนเถอะ
มันที่ตอนนั้นอย่าลืมนะ ตอนตัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเข้าป่าพริก ป่าพริกย่าง ไปได้ที่นี่เนาะ
งัวมา งัวงัวแย่ง
งัว โอ้เสียอย่างใหญ่นะมึงไปตัดไปย่าที่คอยหลับเนี่ยโอ้ย ลวดที่แกะนี่ถ้าไม่นั่นก็หลงชนเลยนะเมื่อกี้น่ะ ถ้าไม่ถอดปลั๊กก็หลงชนเลย โอ้ยมีดไม่ยากว่าที่หามีดมาขอบ้านเอาหมวย ลืม ตัดได้ไหมล่ะนี่น่ะ เสียใหญ่เกินนะเอ้ยเอามึงคอยรับก็ได้ อะ ตัดบอๆก่อนแหม ตัดบอๆก่อนทำลงทีละนิด <laughs> มันจะมันจะหมุนมันจะหัก ระวังยางใส่นะลูก ยางย้อนใส่เสียนะเออเอออย่างนั้นแหละบอๆนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ โอ้ยนั่น ได้แล้ว ว้าย มา เดี๋ยวยาที่ตัดไอ้นี่ออกก่อนมัน ติดลวดเข้าเลย ปุ๊บอืมก็ไม่ใหญ่เท่าไรนะเนาะ ถ้าแลดูคือมันใหญ่แท้ โอ้
แมวงัวไปแล้ว
เฮ้ย <laughs> มากินกล้วยนั่นเลยดิ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวกันเด้อ ลุก โอ้ยนกกินมดอย่างไรเนี่ย ซักงัวกับเซหนาที่ดูตอกดูทำนั่นเนาะ มันเซหมดแหละ เดี๋ยว พอปีก็พูดมาไม่มีใครตัดของย่าเลยมันก่อนกล้วยหน่วยรีบหมดดิ เดี๋ยวก็เถอะ
นะ
มันจะย่อยใส่ยาเดี๋ยว
มา
ตัดให้นี่ก่อนเดี๋ยวยางย่อยใส่ ฝนมามืดตึ๊ดเลย เอ้ย นี่เอามีดมาขอเนาะ โอ้โห มันหนักเนาะ ไปฝั่งนี้ก็อะไรกันเดียวดอก เออ จักกะสังกะสีอะไรเลยเว้ย เออที่นี่ อ่ะฟันนกหวีลูก เนี่ยก็มาก็มา อ่า